ท่ามกลางหุบเขาและสายหมอกของอำเภอแม่ลาน้อย จังหวัดแม่ฮ่องสอน ตำบลห้วยห้อม คือดินแดนที่ธรรมชาติและวัฒนธรรมอยู่รวมกันอย่างกลมกลืน ชุมชนแห่งนี้เป็นที่อยู่อาศัยของชาวปกาเกอะญอและชาวละว้า ผู้ดำรงชีวิตอย่างเรียบง่ายและพึ่งพาธรรมชาติ ที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องการทำเกษตรอินทรีย์ การเลี้ยงแกะเพื่อทอผ้าขนสัตว์ และการปลูกกาแฟอาราบิก้าคุณภาพสูง วิถีชีวิตของผู้คนสะท้อนภูมิปัญญาท้องถิ่นที่สืบทอดกันมานานหลายชั่วอายุคน สารคดีนี้จึงจะพาคุณไปรู้จักตำบลห้วยห้อม ผ่านเรื่องราวของผู้คน วัฒนธรรม และแนวทางการพัฒนาอย่างยั่งยืน ที่ยังคงรักษาเสน่ห์ของชุมชนท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงของโลกภายนอก ตำบลห้วยห้อม อำเภอแม่ลาน้อย จังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นหมู่บ้านห่างจากอำเภอแม่ลาน้อย สามสิบห้า กิโลเมตร สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เมตร ตั้งอยู่ในเขตต้นน้ำลำธารของลำน้ำแม่ลาน้อย แหล่งน้ำธรรมชาติหลากหลาย สายทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยป่า ในอดีตเป็นเพียงหมู่บ้านเล็กๆภายในหุบเขา ห่างไกลความเจริญและสิ่งอำนวยความสะดวก แต่เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า กลุ่มมิชชันนารีเดินทางมายังหมู่บ้าน พร้อมนำเมล็ดกาแฟมาให้ พันธุ์อาราบิก้าและสอนวิธีการเพาะปลูกกาแฟให้คนแก่ในหมู่บ้าน ทำให้หมู่บ้านโด่งดังเรื่องกาแฟ เพราะใช้กาแฟมาทำการประกอบอาชีพ ภายในปีเดียวกันในหลวงรัชกาลที่ เก้า นำทรัพย์ส่วนพระองค์ มาเพื่อส่งเสริมการเกษตรและการเพาะปลูกไร่กาแฟแบบครบวงจร การแต่งกายของชาวห้วยห้อมมักเน้นใส่เสื้อประจำชนเผ่า นั่นก็คือชุดกะเหรี่ยง ชุดกะเหรี่ยงเป็นเครื่องแต่งกายพื้นเมืองของชนเผ่ากะเหรี่ยง ที่มีเอกลักษณ์โดดเด่น สะท้อนถึงวัฒนธรรมและวิถีชีวิตของชุมชน โดยมักใช้ผ้าทอมือที่ทำจากฝ้ายหรือเส้นใยธรรมชาติ และตกแต่งด้วยลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์ของชนเผ่า ถ้าจะพูดถึงสถานที่สำคัญที่ขาดไม่ได้ แน่นอนว่าต้องพูดถึงศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์ ซึ่งเป็นจุดขายผลิตภัณฑ์ฝีมือที่มีคุณภาพที่บ่งบอกถึงความเป็นเอกลักษณ์ของชาวห้วยห้อม อีกสถานที่สำคัญแห่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ ที่เป็นแหล่งรวบรวมนักท่องเที่ยว นั่นก็คือแม่ยายโฮมสเตย์ แม่ยายโฮมสเตย์เป็นจุดผ่อนคลายสายตาและร่างกาย อากาศอันบริสุทธิ์กับธรรมชาติในสถานที่นี้ ทำให้ได้สัมผัสกับความสงบที่แท้จริง ห้วยห้อม หมู่บ้านท่ามกลางหุบเขา ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยธรรมชาติ ผสมผสานกับวัฒนธรรมและภูมิปัญญาที่ลงตัว ทำให้โด่งดังในเรื่องต่างๆ ซึ่งวัฒนธรรมและภูมิปัญญาเหล่านี้ สามารถสร้างอาชีพให้กับชาวบ้านตั้งแต่สมัยก่อนจนถึงยุคปัจจุบัน ถึงจะมีความเปลี่ยนแปลงในหลากหลายด้าน แต่ความเป็นห้วยห้อมยังคงอยู่สืบต่อไป